สวัสดีจ้า สวัสดีวันที่สองของการกินอาหารคริสต์มาสเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ลูกชายพี่น้อยอาสาเข้าครัวเองจ้าสิทำกับข้าวเองเราบ่ต้องให้แม่มาซอยเลยจ้ะ แม่บอกสิมาซอยก็บ่ให้ซอยจ้ะเพิ่นลงมือเฮ็ดเองเลยนะคะเนาะ ลูกชายคนที่สองจ้ะ อาหารที่เพิ่นสิเฮ็ดก็จะเป็นปลาแซลมอนนะคะ ปลาแซลมอนแล้วก็ยัดเข้าไปในแป้ง แล้วก็จะมีไอ้ผักโขม แล้วก็จะมีครีมอิหยังของเพิ่นนี่ล่ะจ้ะ เพิ่นไปเบิ่งมาแต่ไสบุแล้วเพิ่นก็เอามาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็จัดการของเพิ่นเรียบร้อยเฮ็ดแบบว่าพิถีพิถันตั้งอกตั้งใจมากๆเลยเลยจ้ะ เห็นบ่ บอกว่าให้แม่ซอยให้หยังบ่เพิ่นก็ว่าบ่ต้องบ่ต้อง แต่ว่าแม่ก็ได้มาซอยเก็บซอยล้างตอนจบแล้วจ้ะเพราะว่าค่อนข้างที่สิเลอะเทอะจังที่เห็นนี่แหละจ้ะแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะเราก็ปล่อยให้เขาเฮ็ดแบบว่า เต็มที่เลยนางก็มีความตั้งใจเห็นบ่ พิถีพิถันประดิษฐ์ประดอยเด้จ้ะ คนคนนี้ เป็นครั้งแรกที่นางเฮ็ดกับข้าวเลยจ้ะ เฮ็ดกับข้าวไอ้ คริสต์มาสเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็เฮ็ดออกมาได้ดีเลยจ้ะ เห็นแล้วแม่ก็นึกว่าโอ้สิผ่านบ่น้อสิรอดบ่น้อ สิเห็นหน้าตาเป็นจั่งใดน้อก็ลุ้นไปกับเลาจ้ะ แต่ว่าก็ออกมาแล้วก็โอเคเลยสวยงามแล้วก็ ทุกๆคนก็ happy เนาะค่ะเนาะ กินอาหารฝีมือเพิ่นมื้อนี้มื้อที่สองสำหรับไอ้ อย่างอื่นก็สิมีเสริมเข้ามาอยู่จ้ะแต่ว่าอันนี้ก็สิเป็นอาหารหลักเนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นไอ้อาสาที่สิเฮ็ดเองไปซื้ออุปกรณ์เองซื้อไอ้ ทุกอย่างเองเลยจ้ะ ซื้อมาเฮ็ด เพิ่นน่ะเบิ่งหน้าแล้วมีความตั้งใจ จ้ะเฮ็ดออกมาแล้วก็จะเป็น ลักษณะนี้จ้ะสีสวยงามนะคะเนาะเพิ่นเอาไข่ทาข้างบนจ้ะ ทาไข่ เพื่อให้มันออกมาเป็นสีน้ำตาลสวยงามก็สวยงามอีหลีจ้ะ เป็นแป้งเนาะค่ะเนาะสำหรับข้างในก็ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าข้างในสิเป็นจั่งใดจ้ะตอนนี้ก็ มันร้อนอยู่จ้ะเพิ่งออกจากเตาอบใหม่ๆเนาะ ตอนนี้ก็ให้แฟนของลูกชายคนโตเพิ่นหั่น ออกมาหั่นข้างในเบิ่งดูมันเป็นจั่งใดนางก็หั่น ร้อนนำจ้ะเพราะว่า เพิ่งสิอบออกมาจากเตาว่างหั้น หน้าตาสวยงามจ้ะคนข้างในก็จะเป็นใส เป็นปลาแซลมอนแล้วก็เป็นผักโขมแล้วก็เป็นครีมนะคะ ก็ รสชาติก็โอเคแบบฝรั่งฝรั่งล่ะจ้ะ แต่ว่าทุกคนก็บอกว่าอร่อย คันบ่ว่าอร่อย ก็สิเสียใจเนาะจ้ะแต่ว่าก็อร่อยอีหลีจ้ะ รสชาติโอเคเลย กินกับผักต้ม กับผักต้มอัน ไอ้สารพัดละจ้ะ อย่างอื่นก็จะมีเสริมมาก็จะเป็นไอ้อย่างที่เห็นละจ้ะพี่น้อยก็เอิ้นยากเนาะอันนี้เนาะเพิ่งกินครั้งแรกจะเป็นหม้อแล้วก็เป็นชีสที่เพิ่นเอามาไอ้ตั้งอุ่นไฟไว้นะจ๊ะนี่บ่ ตอนนี้ทุกคนก็ลงมือกินกันแบบอร่อยอร่อยแต่บ้านลูกชายคนโตพี่น้อยเพิ่นบ่อยู่บ้านมื้อนี้เพิ่นไปเฮ็ดงานจ้ะ ก็อยู่แต่แฟนเพิ่นนั่งกินอยู่นั่นนะจ๊ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนจ้าเดี๋ยวมาพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อว่าสิมีหยังมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง ขอให้ทุกคนก็มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า